สวัสดีค่ะ เพื่อนๆวันนี้นะคะ เคียอยู่กาญจนบุรีค่ะ อันนี้เป็นเขาเรียกว่าท่าลำไย ท่าลำไยนะคะ ตอนนี้เคียจะไปเที่ยวถ้ำค่ะ เขาเรียกว่าถ้ำธารลอด อันนี้ทางเข้า พอดีตรงป้ายไม่ได้ถ่าย ตรงป้ายไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ถ่ายมาเดินลงมา เดินลงมาประมาณประมาณสักยี่ ยี่สิบเก้าแล้ว ขี้เกียจเดินกลับไปใหม่ อันนี้เป็นต้นอะไรเนี่ย น่าจะเป็นต้นยางนะ เนี่ยต้นยางหรือว่าต้นอะไรต้นผึ้งหรือเปล่า ต้นใหญ่มาก ใหญ่มากๆ ดูสิคะ ต้นใหญ่แล้วก็สูงมาก ลำต้นน่าจะ สามคนโอบอะ ประมาณสามคนโอบอะ ลำต้นเขาอะ แล้วนี้เป็นทางเข้า ทางเข้า เป็นเทคอนกรีต เป็นเทคอนกรีต แล้วก็สองข้างทางก็เป็นต้นไม้ใหญ่ๆเลย สวยๆเลย สวยมาก นี่ นี่ต้นนี้ใหญ่มาก ดูจากลาย น่าจะเป็นร้อยร้อยปีมั้ง ที่เขาเรียกว่าต้นผึ้งหรือเปล่า เรียกว่าต้นยาง ยางนา นู่นเดี๋ยวเราก็เดินไปเรื่อยๆ สองข้างก็เป็นป่า ป่าต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้ใหญ่มากเลยค่ะ ถ้ำธารลอด ที่บ้านแม่เคียนี่แหละ แต่แต่เคียยังไม่เคยมา <coughs> วันนี้ก็เลยลองลองเข้ามาเที่ยวดู ไม่เคยมาเลย เพิ่งมานี่แหละ ดูสิคะ โอ้โห ต้นไม้ต้นใหญ่มาก ต้นใหญ่โตมโหฬาร อันนี้เป็นต้นไทร ต้นนี้ต้นไทร โอ้โห น่าจะเป็นร้อยร้อยปีนั่นแหละ ใหญ่มาก อุดมสมบูรณ์ค่ะ ร่มรื่น เย็นชุ่มฉ่ำ ไอ้ต้นนี้มันต้นวาสนาหรือเปล่าก็ไม่รู้ เนี่ย อันนี้ต้นวาสนาหรือเปล่า หรือว่าต้นคอนแคน ต้นคอนแคนที่ คนอีสานเขาเอามากินยอดมันอะใช่เปล่าไม่รู้ เนี่ยค่ะ มันคล้ายๆกันนะ ยอดไอ้ต้นคอนแคนหรือเปล่า น่าจะใช่นะมันคล้ายกันนะ คล้ายกันมากเลย นี่ โอ้โห ไอ้ต้นนี้น่าจะเป็นจามจุรี จามจุรีร้อยปี จามจุรีร้อยปีนี่ มี เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ต้นเตยหรือเปล่า มันเกาะอยู่บนยอดอ่ะ สวยงามมาก เดินไปเรื่อยๆ เขาบอกว่าอีกสามร้อยเมตร นี่แม่แม่เขาเดินไปแล้ว เคลียร์ถ่ายคลิปก่อน ถ่ายคลิปเอาบรรยากาศมาให้เพื่อนๆชมกัน ไม่เคยมาเลย แม่เขามาบ่อยอยู่ แต่เคลียร์ไม่เคยมา โอ้โห มีลำธารน้ำใสๆเลยค่ะเพื่อนๆ นี่เดี๋ยวเคลียร์จะให้ดู อันนี้ต้นเต่าล้างว่ะ โอ้ยลำธารน้ำใสมาก นี่ค่ะ ลำธารน้ำใสๆเลยค่ะ ดูสิคะ อือหือ สุดยอด อันนี้น่าจะเป็น ใบอะไรอะ ใบเงินใบทองหรือเปล่า ลำธารน้ำใสแจ๋วเลย อุ้ย น้ำใสใส อืมบรรยากาศดีมาก อันนี้กล้วยเล็บมือนางหรือกล้วยป่าก็ไม่รู้ อ๋อเล็บมือนาง มีกล้วยเล็บมือนางด้วย เสียงน้ำที่ไหนอะ เสียงคล้ายๆน้ำตก อ๋อ น้ำตก น้ำตกทานเงิน น้ำตกทานเงิน น้ำตกทานทอง อ๋อ เห็นแล้ว นู่น ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ ต้นไม้ใหญ่สวยมาก ลำธารน้ำใสแจ๋วเลยค่ะ แล้วก็จะมีน้ำตกอยู่ข้างใน น้ำตกไม่สูงมากประมาณ ประมาณสักหนึ่งสองเมตรแล้วมั้ง เมตรเดียวเมตรเดียวประมาณนั้นนะ น้ำใสแจ๋วเลย น้ำตก ใสแจ๋วเลยค่ะน้ำ น้ำใสแจ๋วเลย
โดดน้ำเล่นดีกว่า
น้ำใสแจ๋วเลยท่านหนึ่งเอ้ย อันนี้ก็เป็น โอ้โห น่าจะเป็นต้นยางนา
แล้ววันนี้ไม่ทำงานเหรอ
สามต้นเรียงกันเลยค่ะ ดูสิคะ สวยมาก
เดี๋ยววันนี้ไปตกปลาต่อ
อื้อหือ
เฮ้ยเออฝึกเดินฝึกเดินในป่าโอ้โห
สวยงาม สวยงามมาก ดูสิคะเพื่อนๆ
เห็นไหม
อันนี้เป็นต้นสน
ต้องเหมือนฝึกเดิน เปียวเปียวถ่ายวิดีโอให้พี่หน่อยดิ
สวยงามมากเลยค่ะ นี่ต้นสน
อ๋อเป็นโรคไอ้มีเป็นโรคแบบ
ต้นสัก ต้นสักร้อยปี สักทองร้อยปี
ร้อยหนึ่งปีหรอก ว่างๆนี่แม่มาพักเปล่า เนี่ยพี่มามานอนนี่ดิ เย็นเย็น ไม่ต้องไปพักข้างนอกอ่ะพักในนี้ก็ได้
จะเดินลงไปถ้ำค่ะ เมื่อกี้นี้ไปไปเส้นทางผิด <laughs> สวยงามร่มรื่น บรรยากาศเย็นมากเลยค่ะ เพื่อนๆ เคียร์ชอบมาก อากาศเย็นๆอย่างเงี้ย อันนี้เป็นที่พัก ที่พักเป็นหลังๆ สวยงามอร่ามตา ยินดีต้อนรับสู่ถ้ำธารลอดน้อย ถ้ำธารลอดใหญ่
เอ้ยได้มาถึงถูกยัง เท้าอ่ะ
ไปดิ ไปดิเดี๋ยว นี่มัน รับน้ำหนักไว้ไหว
现在不可以
走到 G P S。
ถึงแล้วนะคะถ้ำธารลอดค่ะ ทางเข้าถ้ำนะคะ แต่ในวันนี้เคลียร์ไม่เข้านะคะ เพราะว่า <laughs> ไม่กล้าเข้า เราจะไปดูปลาค่ะ ปลาเป็นปลายี่สก เห็นแม่บอก ในลำธารเนี่ย
มดแดง นี่ยังไม่เห็นเลยนี่
โอ้อันนี้เป็นปลายี่สกนะคะ
ถ่ายรูปสิ
เธอจับด้านไหนถ่ายรูปนี่
ปลายี่สกค่ะ
เขาจะถ่ายรูปด้านไหน
อยู่ในน้ำ น้ำพอดีน้ำเขาแบบออกขุ่นขุ่นมัวมัวหน่อย มองไม่เห็น ถ้าเกิดว่ามาหน้าแล้งน่าจะน่าจะเห็นใสแจ๋วมากเลยอะ
นี่ปลาเต็มเลยอ่ะ
ปลาเยอะเลยค่ะ ปลายี่สก ปลายี่สก นี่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 มาวิ่งมาละ อืมตัวใหญ่
กลัว ไม่ไหวเสนอว่าไม่ไหวไม่ไหวกลัว
มองไม่เห็นตัวปลาค่ะ เพราะว่า น้ำมันออกมัวมัวหน่อย แต่ปลาเยอะค่ะ ปลาตัวใหญ่ ปลายี่สก อ่า